ออกนะคะ ไปตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลิ่งชัน Floating Market นะคะ ก็ตามลูกศรไปเลยค่ะ เช่นกันนะคะสอง กำแพงทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็นภาพวาดนะคะ เกี่ยวกับพวกวัดต่างๆนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ภาพของเด็กๆนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้าไปที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ตรงนี้เป็นซอยเล็กๆค่ะ เป็นทางเชื่อมนะคะ ระหว่างตลาดน้ำวัดสองคลองตลิ่งชันกับตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ เดี๋ยวเราไปตลาดน้ำตลิ่ง ซึ่งตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ เป็นตลาดน้ำที่ใหญ่กว่าตลาดน้ำวัดสองคลองตลิ่งชันค่ะ ชื่อจะคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใน สำนักงานเขตตลิ่งชันนะคะ ก็ชมต้นไม้ไปนะคะ สองข้างทางเขาจะปลูกต้นไม้ไว้เป็นรั้วเลยค่ะ เอ๊ะนี่ดอกอะไรเนี่ย ดอกสีขาวนะคะ แล้วก็มีจุดสีแดงนะคะ อยู่ตรง ช่วงระหว่างเกสรค่ะ นี่เป็นภาพวาดของเด็กๆนักเรียนนะคะ ไม่ทราบว่าของโรงเรียนอะไร นี่ต้นชบาสวยๆนะคะ มีป้ายบอกนะคะ ไปตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลิ่งชัน Floating Market นะคะ ก็ตามลูกศรไปเลยค่ะ เช่นกันนะคะสอง กำแพงทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็นภาพวาดนะคะ เกี่ยวกับพวกวัดต่างๆนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ภาพของเด็กๆนะคะ มีการเล่นต่างๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อุโบสถวัดต่างๆค่ะ ซึ่งในเขตตลิ่งชันนะคะ จะมีวัดน้อยใหญ่เยอะแยะมากมายค่ะ เป็นภาพวาดจำลองชุมทางตลิ่งชันนะคะ ก็จะบอกว่าไปทางซ้ายคือบางระมาด ไปทางขวาคือบ้านฉิมพลีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรถไฟฟ้ามหานครนะคะ รถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟนะคะ เห็นเสาชิงช้าด้วยนะคะ นี่ยืนอยู่บนรางรถสะพานรถไฟที่วิ่งนะคะ นี่แห่พระบรมสารีริกธาตุ แผนที่นะคะเป็นแผนที่การเดินทางนะคะรอบแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เป็นสวนเล็กๆที่ว่าหน้าบ้านนะคะ แต่ละบ้านแต่ละหลังทำเอาไว้ นี่ต้น พวงคาม สีม่วง นี่หงอนไก่พันธุ์อะไรอะสวยดีเนาะ ระหว่างทางจากตลาด
มาที่ตลาดน้ำตลิ่งชันซึ่งอยู่ในเขตตลิ่งชันนะคะที่ว่าการเขตตลิ่งชันค่ะระยะทางที่เราเดินจากตลาดน้ำวัดตลิ่งชันมาที่เขตตลิ่งชันนะคะจะผ่านสวนนะคะแล้วก็จะพบกับภาพวาดริมกำแพง เกี่ยวกับโบสถ์เกี่ยวกับวัดนะคะแล้วก็เด็กๆยุคนั้นนะคะ
ผนังนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะพาเลาะเส้นทางธรรมชาติถนนคนเดินค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ค่ะ